เริ่มขายไข่ไก่ อี พี ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ คนที่อายุ สี่สิบ แล้วลุกขึ้นสู้ไหว คือคนที่อายุ หกสิบ แล้วจะยังยิ้มได้ บางคนบอกว่าอายุ สี่สิบ แล้วจะลุกขึ้นสู้ไหวเหรอ จะขายไข่ไหวเหรอ แต่ผมบอกเลยนะครับว่าถ้าคุณอายุ สี่สิบ แล้วเนี่ย คุณยังลุกสู้ไหว อีก ยี่สิบ ปีข้างหน้า คุณจะเป็นคนที่ยิ้มได้ก่อนใครเลยครับ เพราะจริงๆแล้วทุกแรงที่ลงวันนี้นะครับ มันคือต้นทุนของความสุขในอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้าพี่ๆนะครับ อายุ สี่สิบ มันไม่ได้แก่นะครับ แต่มันคือช่วงเวลาที่มีทั้งแรงและประสบการณ์ หลายคนนะครับ อายุ ยี่สิบ แล้วเริ่มน่ะ มีแค่ไฟนะ แต่ไม่มีประสบการณ์ แล้วก็ไม่รู้ทาง แต่ว่าคนที่อายุ สี่สิบ นะครับ รู้ทาง รู้ประสบการณ์ชีวิต แค่เติมไฟลงไปอีกนิดก็พอนะครับ ขายไข่ไก่นะครับ ก็เหมือนกับชีวิตคนนะครับ ตอนเริ่มใหม่ๆอ่ะ มันโคตรจะเหนื่อยเลย ต้องเก็บไข่เอง ต้องเข็นไข่เอง ต้องยกไข่เอง แล้วก็ต้องโพสต์ลง Facebook เอง หรือว่าโพสต์ลงโซเชียลต่างๆเอง แต่ถ้าเรายังลุกขึ้นทำทุกวัน อีกไม่กี่ปีนะครับ หรือว่าอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านะครับ เราจะค่อยๆสร้างฐานลูกค้าประจำได้ และเราก็จะมีระบบ เราก็จะมีคนช่วยงาน และตอนนั้นนะครับ เราก็จะได้พูดว่าดีนะ ที่ตอนนั้นน่ะไม่ได้ยอมแพ้แล้วก็ลงมือทำไป อย่านะครับ อย่าให้ตัวเลขอายุมาบอกว่าเราทำไม่ได้ เพราะจริงๆแล้วอ่ะ มันไม่ใช่ข้อจำกัด นอกจากตัวเราเองน่ะ บอกให้มันเป็นข้อจำกัดของเรา จำไว้นะครับ ไข่ทุกฟองต้องโดนความร้อน มันถึงจะเป็นอาหารที่มีคุณค่า ชีวิตเราก็เหมือนกัน ต้องผ่านแรง ต้องผ่านเหนื่อย มันถึงจะมีคุณค่าให้คนจดจำ ลุกขึ้นเถอะครับ มันไม่สายที่จะเริ่มใหม่ เพราะคนที่ยังลงมือทำวันนี้ คือคนที่ยิ้มได้ในวันหน้า ผมพ่อเลี้ยงราชาไข่ไก่ Kingeggs ยินดีสนับสนุนครับ สวัสดีครับ